ชื่อต่ายค่ะ เจ้าของร้าน The Magic Academy สาขาพัทยา ในคลิป TikTok ค่ะ เห็นปุ๊บก็มาเรียนที่นี่เลยค่ะ ตอนนั้นยังอยู่เกาหลีอยู่เลย ตัดสินใจ 1 วันสมัครเรียนเลย เรียนหลักสูตรครบวงจรนะคะ ทั้งนวดไทยแล้วก็เรียนตอกเส้นเพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็มีคุณแม่หลังคลอดด้วยค่ะ ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ อยู่ที่เกาหลีก็นวดที่เกาหลีค่ะ ประสบการณ์ 5 ปี เปิดร้านอยู่ที่พัทยาเหนือค่ะ อยู่หลังโรงพยาบาลกรุงเทพโพธิสารค่ะ อาจารย์น่ารักค่ะ อาจารย์น่ารักทุกคนเลย แล้วก็สอนละเอียดมากเลยค่ะ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจเราสามารถถามอาจารย์ได้ตลอดเวลาค่ะ และอาจารย์ไม่หวงวิชาเลยค่ะ เทคนิคดีๆ อาจารย์บอกหมดเลยค่ะ หมดเปลือกเลยค่ะที่โรงเรียนนี้ ได้ทำหน้าด้วยค่ะ ทุกคอร์สที่โรงเรียนอาจารย์จะเป็นคนทำให้เราก่อนอยู่เกาหลียังไม่เคยทำ BB เลยค่ะ วันนี้ได้ทั้งทำแล้วก็ได้ทั้งเรียน คือที่เนี่ยเขาสอนให้ทุกคนได้มีอาชีพติดตัว มีวิชาชีพติดตัว สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ อาชีพของที่สถาบันนี้หน้าสดหลังทำ BB ชอบมากเลยค่ะ
อันนี้แต่งหน้าไหม
ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ ที่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่าจบไปแล้วก็สามารถเปิดร้านได้เลยสถาบันที่รองรับจากกระทรวง
The Magic Academy โรงเรียนสอนนวดสปา นวดหน้า นวดไทย นวดตัวครบวงจร รังสิตปทุมธานี